หน่วยการสื่อสารไร้พรมแดน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเปิดภาพปริศนากันก่อนนะคะ ภาพปริศนาของครูจะมี4ภาพนะคะเด็กๆ มีภาพที่1สีเหลือง 2 สีชมพู 3 สีเขียว และ 4 สีส้มนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ เรามาเปิดภาพที่1สีเหลืองกันเลยค่ะ ดูสิคะว่าใต้ภาพจะมีอะไร เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ยังเป็นสีขาวอยู่ยังไม่มีรูปอะไรใช่ไหมคะ เรามาเปิดภาพที่4สีส้มกันนะคะ เรามาดูกันนะคะเด็กๆ ก็ยังไม่มีอะไรเลย เรามาเปิดภาพ ไหนดีคะเด็กๆ ภาพที่3สีเขียว เรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรอยู่ใต้ภาพ เด็กๆเห็นหรือยังคะว่าเป็นภาพอะไร เรามาเปิดภาพสุดท้ายกันเลยค่ะ ภาพสุดท้ายสีชมพูเบอร์2นะคะ เด็กๆรู้แล้วหรือยังเอ่ยว่าเป็นภาพอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพโทรศัพท์มือถือนั่นเอง โทรศัพท์มือถือเป็นอุปกรณ์สื่อสารชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าอุปกรณ์สื่อสารมีอะไรอีกบ้าง ถ้าเด็กๆอยากทราบแล้ว เรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
ที่ใช้ในการสื่อสารในปัจจุบันมีหลายชนิด ได้แก่ จดหมาย โทรศัพท์ โทรทัศน์ วิทยุ คอมพิวเตอร์ และหนังสือพิมพ์เป็นต้น ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้เครื่องมือสื่อสารแต่ละชนิดกันเลยค่ะ เครื่องมือสื่อสารชนิดแรก โทรศัพท์ โทรศัพท์เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ง่าย และสะดวกรวดเร็วที่สุดในการติดต่อสื่อสาร เพียงแค่กดหมายเลข แล้วโทรออก ก็สามารถพูดคุยโต้ตอบสนทนาได้ในทันที และในปัจจุบันยิ่งสะดวกมากขึ้น เมื่อโทรศัพท์สามารถพูดคุยและเห็นหน้าผู้ที่สนทนาด้วยได้ จึงค่อนข้างเป็นที่นิยม และมีติดตัวกันแทบทุกคนค่ะ เครื่องมือสื่อสารต่อไป จดหมาย จดหมายเป็นเครื่องมือสื่อสาร โดยใช้วิธีการเขียนข้อความ แล้วส่งไปทางไปรษณีย์ไปถึงผู้รับปลายทาง การส่งชนิดนี้อาจใช้เวลาเป็นวัน หรือหลายวัน ขึ้นอยู่กับระยะทางค่ะ เครื่องมือสื่อสารต่อไปคือ โทรทัศน์ โทรทัศน์เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ใช้ในการรับรู้ข่าวสาร ผ่านทางหน้าจอ ค่อนข้างสะดวกและรวดเร็ว มีทั้งรายการสด และรายการที่บันทึกเทปแล้วนำมาฉาย และหากมีข่าวด่วน เราก็จะสามารถรับรู้ได้ในทันท่วงที ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ ดังนั้นการรับสารผ่านโทรทัศน์จึงค่อนข้างรวดเร็วเช่นกันค่ะ เครื่องมือสื่อสารต่อไป วิทยุ วิทยุเป็นเครื่องมือสื่อสารสำหรับฟังข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น คล้ายๆกันกับโทรทัศน์นะคะ แต่วิทยุจะฟังได้อย่างเดียวค่ะ ไม่มีภาพมาให้เด็กๆรับชมนะคะ และเครื่องมือสื่อสารชนิดสุดท้ายที่คุณครูจะนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ คือคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ใช้สำหรับส่งสารที่เรียกว่าอีเมล ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สามารถส่งข่าวสารได้สะดวกและรวดเร็วเช่นกันค่ะ
บ้างคะเด็กๆ อุปกรณ์การสื่อสารมีหลากหลายเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีเกมจับคู่ภาพเหมือนอุปกรณ์การสื่อสารมาเล่นกับเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมพร้อมกันเลยค่ะ เกมนี้จะให้เด็กๆสังเกตนะคะ ภาพซ้ายมือและขวามือมีทั้งหมด 4 ภาพที่เหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าภาพแรกภาพโทรโข่งเด็กๆโยงเส้นไปตรงไหนคะ ลองสังเกตสิคะ ภาพไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ จับคู่ภาพโทรโข่งเสร็จแล้วมาดูภาพต่อไปนะคะ ภาพโทรศัพท์มือถือ คู่กับโทรศัพท์มือถือ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ภาพที่ 3 ภาพคอมพิวเตอร์ จับคู่กับภาพอะไรคะเด็กๆ จับคู่กับภาพคอมพิวเตอร์ ถูกต้องค่ะ และภาพสุดท้ายเด็กๆรู้จักไหมคะ ภาพซองจดหมาย จับคู่กับซองจดหมาย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คุณครูปรบมือให้เด็กเก่งทุกคนเลยนะคะ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์มาให้เด็กๆฝึกออกเสียงด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ
Telephone, telephone.
โทรศัพท์